วิเคราะห์บอลคาราบาวคัพอังกฤษ มิดเดิลสโบโรปะทะ เชลซี วันอังคารที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2567 ลงแข่งณสนามริเวอร์ไซด์สเตเดียมเวลา 3 นาฬิกา ราคาเชลซีต่อ 1 เม็ดสกอร์สูงเปิดที่ 3 เม็ด สถิติการเจอกันของบอลคู่นี้ใน 5 เกมหลังสุด เชลซีชนะ 5 เกมรวดไม่เสมอ และไม่แพ้ให้กับมิดเดิลสโบโรเลย ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของมิดเดิลสโบโรกับการเล่นในบ้านชนะ 1 ไม่เสมอแพ้ 4 ฟอร์มห่วยแตกสุดๆกากโคตรโคตรลูกทีมของไมเคิลคาริกห่วยชิบหาย ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชลซีกับการเล่นเป็นทีมเยือนชนะ 1 ไม่จบเสมอแพ้ถึง 4 เลยห่วยแตกสุดๆสุนัขไม่รับประทานเอาเสียเลยกากจริงๆกากสุดๆ ความพร้อมของทั้งสองทีม เจ้าบ้านมิดเดิลสโบโรสิงห์แดงโบโรในการคุมทัพของกุนซือไมเคิลคาริกกากจริงๆ ปีนี้เล่นห่วยแตกหมาไม่แดกเอาเสียเลยในบ้านชนะแค่เวสต์บรอมวิชแค่เกมเดียวที่เหลือแพ้รวดกากหมาจริงๆ ทั้งๆที่ฤดูกาลที่แล้วทำทีมได้โคตรดีมีลุ้นขึ้นพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำเรียกได้ว่าปีนี้เล่นเอาสุขภาพขึ้นชั้นช่างมันฉันไม่แคร์และล่าสุดก็เพิ่งจะตกรอบ FA คัพไปหมาดๆพ่ายให้กับบวิลล่าแค่เม็ดเดียวแบบน่าเสียดายปีนี้โบโรมีปัญหาเรื่องผู้เล่นพอสมควรเจ็บเยอะนักเตะสำรองทดแทนกันไม่ได้แถมยังไม่มีงบประมาณเสริมทีมให้ดีพอกับฝีมืออโคสมองเพชรอย่างคาริกในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพก็อยู่อันดับ 12 มาพลาดเอาช่วงบ็อกซิ่งเดย์นี่และเล่นไม่ดีเอาเสียเลยฟอร์มหลุดไปไกลมากๆวอลเจอทีมเล็กๆก็เอาชนะไม่ได้อีกย้ำแย่ไปกันใหญ่บอกเลยยอปีนี้โบโรเป็นแค่ทีมกลางตารางทีมหนึ่งเท่านั้นล่าสุดในบ้านก็โดนช้างกระทืบโรงโคเวนซี่ซิตี้อัดถึงบ้าน1-3 แพ้แบบหมดรูปบอกเลยว่าโบโรวันนี้มาเจอกับสิงห์สำอางเชลซีไม่รอดแน่ มิดเดิลสโบโรใช้แผน 4-2-3-1 ผู้เล่นที่ใช้ลงสนามผู้รักษาประตูทอม โกเวอร์ กองหลังราฟวานเดนเบิร์ก ไดเอลไฟ แมตคาร์ลูคาส แองเกิล กองกลางจอห์นนี่ฮอสัน ดาเดียน บาเลเซอร์ แนวรุกใช้อิไซอาโจน มอร์แกนโรเจอร์ แซมกรีนวูด และจอช คอเบิร์น ทางด้านทีมเยือนสิงห์สำอาง เชลซี ทีมเยือนผู้วันดีวันร้ายผีเข้าผีออกฟอร์มไม่สม่ำเสมอลุ่มลุ่มดอนดอนกากกากบุกมาต่อโบโรถึงถิ่น 1 เม็ดเฉยหน้าด้านชะมัดทั้งที่ตัวเองฟอร์มเกมเยือนไม่ดีเอาเสียเลยแพ้ไป 4 จาก 5 เกมเกมเยือนปีนี้กากมากๆสำหรับเชลซีเสียประตูง่ายเกมรุกยิงไม่ได้ถึงจะยิงได้ก็ยิงได้ไม่เยอะไม่พอที่จะชนะเนื่องด้วยปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะตัวแทนก็ฟอร์มไม่ดีพอที่จะทดแทนกันได้เจ็บไปถึง 9 ตัว น่าสงสารจริงๆวันนี้มาเจอโบโรทีมที่ห่วยแตกไม่แพ้กันแถมต่างกัน1ดิวิชั่นในระดับลีกชื่อชั้นกับเกรดนักเตะแน่นอนว่าเชลซีเหนือกว่าทุกรูขุมขนเพราะเกรดนักเตะคุณภาพนักเตะถึงงอจะเป็นตัวสำรองก็ยังคงจะสู้เชลซีไม่ได้ที่มีทั้งอามานโดโบรคาโคนพาเมอร์โนนี่มาดูเอนเก้และนิโคลัสแจ็กสันพอพูดถึงชื่อนักเตะเหล่านี้ก็เป็นที่รู้จักกว่านักเตะโบโรเยอะเลยแถมช่วงหลังๆมานี้เชลซีเริ่มดีขึ้นชนะมา3เกมติดๆแล้ววันนี้เลยมาด้วยความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมเพื่อจะมายิงโบโรคาบ้าน เชลซีใช้แผน 4-2-3-1 โดยผู้เล่นที่จะใช้ลงสนามประกอบด้วย ผู้รักษาประตูจอเจ เปโตรวิช แผงหลังใช้มาโลกัสโต เอ็กเซลดิซาซี ติอาโกซินวา เลวี โคนวิล กองกลางและแผงมิดฟิลด์ตัวรุกคอนอร์กาลาเกอร์ หมอย เซไซซิโด ปอซ้ายเป็นโนนี่มาดูเอนเก้ ปีขวาใช้นิโคลัสแจ็กสัน หน้าต่ำ ใช้โคนพาเมอร์ หน้าเป้าใช้อามันโดบอคา ทัศนะและทีเด็ด เกมนี้เจ้าบ้านต่ำชั้นกว่าวันนะต่ำกว่าผู้มาเยือนอย่างชัดเจน ฟอร์มในลีกก็ไม่ดีเอาเสียเลยแถมอยู่อันดับ 12 ของตารางเลยแต่ช่วงหลังก็เล่นในบ้านกากเสียอีก แถมนักเตะคุณภาพไม่สู้เชลซีได้เลยทุกด้านไม่ว่าจะเป็นแนวรุกแดนกลาง และแนวรับไม่สามารถเอาอะไรมาต่อกลอนหอยทะเลเชลซีได้เลย บอกได้เลยว่างานนี้ยับแม่ยับแน่นอนเจ้าบ้านโบโรเชลซีกำลังใจกำลังดีมากๆ เพราะได้เข้ารอบ FA คัพไปแล้ว ด้วยและถ้วยนี้เป็นถ้วยความหวังของเชลซีเพราะเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วเชลซีเอาจริงแน่งานนี้ หลังจากห่างแชมป์ไปหลายปีเหมือนกัน ดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเชลซีจะมีกำลังใจมาบดเอาชนะโบโรให้ได้ในนัดแรกนั้น ก็จัดต่อเชลซีหอยทะเลไปได้เลยมองว่าวันนี้มี1เม็ดแน่ๆในกำมือรอแค่ว่าเม็ด2จะมาเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ฟันธงกดต่อเชลซีหอยทะเลลุ้นกินอิ่มเต็มคำ สกอร์ที่คาดเชลซีบุกถล่ม0-3กินอร่อยๆอิ่มๆไปเลย ท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นให้เข้าฟรีๆทักไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์ใต้คลิป ในกลุ่มจะสอนดูราคา สอนคัดราคาบอลทุกวัน และยังมีเทคนิคการคัดราคาน้ำให้ตลอดแจกความรู้ดีๆกันไป มีตัว VIP ให้ลุ้นให้เชียร์กันทุกคืน นอกจากสกอร์แล้ว ยังมีสูงมุมให้เล่นด้วยคัดเน้นๆ รายละเอียดการเข้ากลุ่มคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าเข้าฟรี